อยากจะกราบเรียนว่า 22 สิงหาเป็นจุดเปลี่ยนการเมืองประเทศไทย
อีกครั้ง
วันนี้ 22 สิงหาจะมี 3 เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อเนื่องกันไปเป็น
ค่ะ ค่ะ
3 เหตุการณ์ที่ ไม่สามารถจะมองแยก เพราะทั้ง 3 เหตุการณ์มีความเชื่อมโยงกันอย่างมีนัยสำคัญ
ค่ะ
เอาละครับไปดู ทั้ง 3 เหตุการณ์ ผมจะเรียกมันว่าทั้ง 3 สมการทางการเมืองกันสักนิดสิครับ
22 สิงหาคมคือวันนี้ค่ะ
เริ่มจาก 9 โมงเช้า
ค่ะ
ทักษิณกลับบ้าน
ใช่ค่ะเครื่องจากสิงคโปร์จะลงแตะที่สนามบินดอนเมืองประเทศไทย
10 โมงเช้า
จะมีการตัดสินคดีโรงพักเช้านะคะที่เกี่ยวพันกับคุณสุเทพเทือกสุบรรณค่ะ
วันนี้ จะรู้ ลุงกำนันจะเข้าคุกวันเดียวกัน และไปอยู่ในคุกเดียวกันกับทักษิณหรือไม่
ค่ะรอค่ะ
บ่าย 3วันนี้ครับ
ก็จะมีการโหวตนายกซึ่งพรรคเพื่อไทยยืนยันชัดเจนว่าเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกคนที่ 30 ของประเทศไทย
เอาละครับ